เด็กน้อยมีเงินเฟื่อง สองไผก็อยากอวด ผู้ใหญ่มีหมื่นตื้อถือไว้บ่อวดไผ เด็กน้อยได้ยินเสียงแมวฮ้อง กลางเรือนกะดับสั่น เสือโคร่งมีหมื่นตื้อ คนเฒ่าบ่ย้านกลัวพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากซึ่งเคยซึ่งความหมายผญาบทนี้นะครับ เด็กน้อยมีเงินเล็กๆน้อยๆก็อยากจะอวดจะอ้าง แต่ผู้ใหญ่เขามีเยอะมากมาย แต่เขาก็ไม่อวดไม่อ้างก็อยู่เฉยๆ เด็กน้อยเห็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็เกิดกลัว แต่ผู้ใหญ่เขาเห็นอะไรเขาก็ไม่กลัว เพราะมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็เป็นเรื่องของการสะสม แต่ประเภทของการกระทำ คือสะสมจนสามารถควบคุมตัวเองได้ ควบคุมการกระทำตัวเองได้ ควบคุมคำพูดได้ ก็คือพูดอย่างมีสติ พูดอย่างแบบพิจารณาให้ถี่ถ้วนถึงจะพูดคำพูดนั้นๆออกมา เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละคำพูดที่ออกมาย่อมไม่ได้ไปเป็นคำพูดที่กระทบกระเทือนไปเป็นคำพูดที่แบบประเภทข่มเหงน้ำใจใคร เพราะเราเราได้พิจารณาดีแล้วในคำพูดนั้นๆ แต่ถ้าเราพูดโดยปราศจากการพิจารณาเขาเรียกว่าพูดโดยการใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดมันก็ผิดพลาดได้ง่ายเผื่อจะคิดได้ มันก็ทำให้เราเสีย เขาเรียกว่าเสียรูปแบบของความเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำพูดอยู่ในปากเนี่ยเราเป็นเจ้านายของเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพูดออกไปแล้ว เขาเป็นเจ้านายของเขา เพราะคำพูดแต่ละคำที่พูดออกไปล้วนแล้วแต่มีราคาที่ต้องจ่าย ตามน้ำหนัก ตามผลกระทบตามปฏิกิริยาผู้ฟัง มันจะตอบแทนมาอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เรา เราให้เป็นเป็นผู้รู้ เป็นผู้รู้แล้วก็ผู้เข้าใจแล้วก็ผู้เข้าถึง แล้วก็เป็นผู้ที่พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา โดยปราศจากความอวดอ้าง ปราศจากการโชว์ ปราศจากเขาเรียกว่าสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเสียภายหลังนะครับก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม